ซินแสบาร์โค้ดชีวิตสวัสดีครับในเดือนมิถุนายนนี้จะมีดาวย้ายทั้งหมดเนี่ย6ครั้งด้วยกันนะครับแล้วก็เป็นดาวทั้งหมดเนี่ย5ดวงครับสิ่งสำคัญที่อยากจะให้ทุกคนนะครับดูช่องของเราแล้วก็ได้ความรู้ได้ความแม่นยำถูกต้องนะครับนั่นก็คือเราต้องรู้ลัคนาราศีที่ถูกต้องของตัวเองก่อนนะครับซึ่งลัคนาราศีไม่เหมือนกับราศีนะครับยกตัวอย่างง่ายๆนะครับสมมุติว่าเราเกิดเดือนเมษายนเนี่ยไม่ได้แปลว่าเราเป็นคนลัคนาราศีเมษนะครับเราอาจจะเป็นคนลัคนาราศีอย่างอื่นก็ได้ครับเพราะลัคนาราศีคำนวณจากเวลาเกิดครับผมได้ทำเครื่องมือมาให้ทุกๆคนได้เช็คลัคนาราศีที่ถูกต้องนะครับเพียงแค่คุณเพิ่มเพื่อนทาง LINE ครับแอดไลน์ @ซินแสครับ ZINZAE ครับจากนั้นนะครับคุณกดที่ปุ่มผูกดวงครับแล้วคุณก็กรอกวันเดือนปีเวลาเกิดจังหวัดที่เกิดและใส่โค้ดแนะนำ456นะครับก็จะเห็นลัคนาราศีที่ถูกต้องของตัวเองครับจากการคำนวณอย่างละเอียดครับไม่ใช่ราศีแบบทั่วไปนะครับเน้นย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก่อนที่จะฟังนะครับอยากให้ทุกคนเนี่ยรู้ลัคนาราศีที่ถูกต้องของตัวเองก่อนนะครับแล้วเลือกลัคนาราศีที่ตรงกับของตัวเองเพื่อฟังได้อย่างถูกต้องแม่นยำครับลัคนาราศีธนูนะครับในเดือนมิถุนายนนี้ดาวดวงแรกเลยที่จะย้ายเข้ามาส่งผลกับชาวลัคนาราศีธนูก็คือดาวพุธนะครับหรือว่าหมายเลข4นั่นเองครับซึ่งจะย้ายเข้ามาในตำแหน่ง 11 นาฬิกานะตำแหน่งนี้เป็นตำแหน่งที่จะส่งผลตั้งแต่วันที่ 7 มิถุนายนไปจนถึงวันที่ 26 มิถุนายนเลยครับสำหรับตำแหน่งนี้นะครับก็เป็นตำแหน่งอุปสรรคครับแปลว่าอุปสรรคที่จะเกิดขึ้นสำหรับชาวลัคนาราศีธนูนั้นเนี่ยก็จะเกิดจากคำพูดนั่นเองครับเพราะว่าอะไรครับเพราะว่าหมายเลข4นั้นเนี่ยคือคำพูดของเราครับการเจอกับคนใหม่ๆโอกาสใหม่ๆนะครับแต่การเจอในครั้งนี้เนี่ยถ้าพูดไม่ดีนะครับก็จะทำให้เกิดศัตรูใหม่หรือเกิดอุปสรรคใหม่ในชีวิตขึ้นมาได้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยฟังแบบนี้แล้วเนี่ยก็ต้องระมัดระวังเรื่องการพูดนั่นเองครับง่ายๆแค่นี้เองนะครับแล้วก็สำหรับใครนะครับที่มีดาวอยู่ในช่องตำแหน่ง 11 นาฬิกานี้นะครับก็จะมีความหมายเพิ่มเติมตามความหมายของดาวที่มาเจอกันครับผมจะยกตัวอย่างให้ฟังดาวที่ดีที่สุดและดาวที่แย่ที่สุดนะครับดาวที่ดีที่สุดก็คือดาว2ครับหรือว่าดาวจันทร์นั่นเองนะครับหมายความว่าถ้าเรามีเลข2หรือดาวจันทร์อยู่ในช่องด้านในนะครับแล้ว4ย้ายเข้ามาแบบนี้แหละครับจะเกิดคู่ที่เรียกว่าคู่4 2นั่นเองครับสำหรับดาวคู่นี้นะครับเป็นคู่ที่จะช่วยส่งเสริมนะครับให้คำพูดนั้นเนี่ยมีความอ่อนหวานโรแมนติกฟังแล้วรื่นไพเราะนั่นเองนะครับอันนี้ก็จะช่วยให้อุปสรรคเนี่ยมันลดน้อยลงไปนะครับสำหรับในทางกลับกันนะถ้าเกิดสมมุติว่ามีเลข8อยู่นะครับจะกลายเป็นคู่48ครับอันนี้เนี่ยก็จะเกิดอุปสรรคจากคำพูดที่รุนแรงขึ้นนั่นเองครับ แบบนี้พอเข้าใจไหมครับแปลว่าตัวแปรสำคัญเนี่ยที่จะทำให้เรื่องราวมันเกิดบานปลายใหญ่โตหรือว่าลดลงจนไม่น่าเป็นห่วงเนี่ยก็คืออะไรครับก็คือดาวประจำตัวของพวกเรานั่นเองครับวันนี้ผมถึงเน้นย้ำนะครับว่าเราต้องรู้ว่าเรามีดาวอะไรอยู่ในช่องไหนครับซึ่งเรียกว่าบาร์โค้ดชีวิตนั่นเองครับใครที่ยังไม่รู้นะครับก็สามารถที่จะไปใช้ LINE แอดที่บอกไปได้นะครับดาวดวงที่2นะครับก็คือเกตหรือว่าหมายเลข9ครับเกตหรือหมายเลข9เนี่ยจะย้ายเข้ามาในตำแหน่ง2นาฬิกานะครับส่งผลตั้งแต่วันที่13มิถุนายนไปจนถึงวันที่9สิงหาคมครับในช่องนี้เนี่ยเป็นช่องสังคมครับเกตเข้าสังคมแปลว่าคุณมีโอกาสที่จะไปทำบุญเดินทางไกลนะครับอาจจะไปเที่ยวต่างจังหวัดต่างประเทศหรือว่าไปร่วมงานบุญของคนที่คุณรู้จักนั่นเองครับอันนี้ก็จะเป็นความหมายแบบภาพรวมนะครับรายละเอียดที่สำคัญครับก็คือว่าอยู่ที่ว่าเรามีดาวอะไรให้เกตมาเจอนั่นเองนะหมายความว่าถ้าเรามีเลข0อยู่นะครับก็จะกลายเป็น90ถ้าเรามีเลข1อยู่จะกลายเป็น91แบบนี้นะครับไล่ไปเรื่อยๆเลยครับไปจนถึง99เลยนะก็จะบอกรายละเอียดเฉพาะของแต่ละดาวที่มาเจอกันอีกครั้งหนึ่งนะครับตรงนี้ครับผมใส่ไว้ในระบบซินแสบาร์โค้ดชีวิตแล้วนะครับก็สามารถอ่านได้เลยแต่จะบอกทุกคนว่าตรงนี้ไม่ต้องเป็นห่วงไม่ต้องกังวลนะครับเพราะว่าหมายเลข9นั้นเนี่ยเจอกับดาวอะไรก็ส่งผลดีไม่ได้ส่งผลเสียหายเลยครับอันนี้สบายใจสปมยหนะสำหรับดาวดวงต่อไปนะครับก็คือดาวอาทิตย์ครับหรือว่าหมายเลข1จะย้ายเข้ามาในตำแหน่ง10นาฬิกาครับตำแหน่งนี้เนี่ยจะส่งผลตั้งแต่วันที่15มิถุนายนไปจนถึงวันที่17กรกฎาคมนะครับเป็นช่องคู่ครองครับหมายความว่าเลข1เนี่ยคือความเป็นผู้นำโดดเด่นกล้าตัดสินใจนะครับเมื่อเข้ามาในตำแหน่งคู่ครองเนี่ยก็แปลว่าใครเป็นคนโดดเด่นกล้าตัดสินใจครับใช่แล้วครับคู่ของเรานั่นเองนะแต่สำหรับคนที่เป็นคนโสดนะครับที่ยังไม่มีคู่หรือคนที่อยู่คนเดียวนะครับจะอยู่คนเดียวมายังไม่เจอใครหรือว่าอยู่กับใครมาแล้วจนทุกวันนี้อยู่คนเดียวอันนั้นนะครับก็จะหมายถึงตัวเราเองนั่นเองนะสำหรับตำแหน่งนี้นะครับก็ถ้ามีคู่แล้วนะครับคู่คุณจะเด็ดขาดนะออกคำสั่งนะบางคนอาจจะบอกว่าบ้าอำนาจหรือเปล่าอันนั้นแล้วแต่คู่แล้วแต่เราจะตีความนะครับสิ่งเหล่านี้มันขึ้นอยู่กับการปรุงแต่งการตีความของแต่ละคนก็เอาเป็นว่าเขาหรือเธอนะครับก็จะมี ความมั่นใจนะในตัวเองมากขึ้นนะครับและอาจจะดื้อใจร้อนนะแล้วก็หงุดหงิดนะกับคุณด้วยนะคุณก็ใจเย็นๆนิดนึงนะครับการที่เรารู้บาร์โค้ดชีวิตแล้วก็รู้ดาวเนี่ยนะครับมันทำให้เราเนี่ยรักษาความสัมพันธ์ในครอบครัวได้ดียิ่งขึ้นได้ด้วยนะครับเพราะว่าอะไรครับเราโทษอะไรไม่ได้ครับโทษดาวแล้วกันนะครับเพราะว่าดาวไม่โต้ตอบเรานะครับเราก็จะได้เข้าใจกันมากขึ้นครับโอเคทีนี้เรามาดูสิครับว่ามันจะมีรายละเอียดที่ลึกลงไปกว่านั้นอีกไหมนะครับก็ต้องไปดูที่ว่าในตำแหน่ง10นาฬิกาเนี่ยคุณมีเลขอะไรครับผมก็จะยกตัวอย่างเลขที่ ไม่ดีและเลขที่ดีที่สุดให้ฟังนะครับเลขที่ดีที่สุดนะก็คือหมายเลข5นั่นเองครับถ้ามีเลข5อยู่นะครับ1จะมาเจอกับ5เป็น1 5ครับซึ่งดาวคู่นี้เป็นดาวคู่มิตรกันนะครับดาวคู่มิตรคู่นี้เนี่ยก็จะส่งเสริมในเรื่องของผู้ใหญ่อุปถัมภ์นะครับก็นอกจากคู่ครองเราจะโดดเด่นแล้วนะครับเขาเองเนี่ยหรือเธอเองเนี่ยก็อาจจะมีผู้หลักผู้ใหญ่เนี่ยคอยสนับสนุนช่วยเหลือด้วยอีกทางหนึ่งเลยนะครับสำหรับคู่เลขที่ไม่ดีนะครับก็คือต้องมีเลข3อยู่นะครับถ้าใครมีเลข3อยู่เนี่ย1ก็จะมาเจอกับ3นะครับการที่1มาเจอกับ3เนี่ยเป็นดาวคู่ศัตรูกันนะไม่ดีเลยนะครับคู่นี้เนี่ยก็จะหมายถึงเรื่องการทะเลาะเบาะแว้งนะครับเพราะฉะนั้นเราก็ต้องใจเย็นๆมากๆเลยนะครับเผลอๆเนี่ยบางทีเนี่ยเราไม่ได้ทำอะไรผิดนะครับแต่พูดไปคำนึงเนี่ยจังหวะนั้นเนี่ยคู่ของเราอาจจะอารมณ์ไม่ดีอยู่นะครับก็ไม่เข้าหูนะครับแล้วก็ปี๊ดขึ้นมาได้นะอันนี้ก็ขอให้ใจเย็นๆกันนะครับอันนี้ก็เป็นตัวอย่างของการเจอกันของดาวนะครับสำหรับดาวอื่นนั้นเนี่ยที่ผมไม่ได้กล่าวไปเนี่ยสามารถอ่านดูได้นะครับตอนที่ดาวมันย้ายเมื่อถึงเวลาแล้วนะจากระบบซินแสบาร์โค้ดชีวิตนั่นเองครับดาวดวงต่อไปนะครับก็คือหมายเลข6หรือดาวศุกร์ครับจะย้ายเข้ามาในตำแหน่ง 11 นาฬิกาครับตำแหน่งนี้จะส่งผลตั้งแต่วันที่ 19 มิถุนายนไปจนถึงวันที่ 14 กรกฎาคมเลยนะครับตำแหน่งนี้เป็นตำแหน่งอุปสรรคครับแปลว่าชาวลัคนาราศีธนูนอกจากจะมีอุปสรรคจากการพูดจาแล้วเนี่ยนะครับยังมีอุปสรรคในเรื่องการเงินด้วยครับเพราะว่าดาวศุกร์เนี่ยส่งผลในเรื่องของเงินแล้วก็ความรักครับแปลว่าเมื่อกี้นี้ที่บอกว่าคู่เราเนี่ยจะออกคำสั่งอะไรมากขึ้นใช่ไหมครับระวังด้วยนะครับว่าถ้าเราเนี่ยไม่เตือนสติตัวเองให้ดีนะเผลอๆไปทะเลาะกันขึ้นมานะครับจะมีปัญหาเรื่องความรักนะหรือว่ามีความแตกแยกเกิดขึ้นได้นะครับอันนี้ผมเตือนด้วยความหวังดีเลยนะครับแล้วก็เตือนให้ทุกคนเนี่ยพยายามรักษาความสัมพันธ์หรือบรรยากาศในบ้านเนี่ยให้ดีนะครับบรรยากาศในบ้านถ้าเสียแล้วเนี่ยนะครับมันพังไปหมดเลยนะครับทั้งเรื่องความรักแล้วก็รวมไปถึงกับอาชีพการงาน สมาธิในการที่เราจะทำมาหากินด้วยจริงไหมครับเรามาดูกันสิครับว่าหมายเลขอะไรครับที่จะทำให้เลข6นั้นเนี่ยลดความรุนแรงลงไปได้นะอันนี้มันเป็นช่องอุปสรรคใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นเราต้องอาศัยดาวคู่มิตรแล้วล่ะครับมาช่วยเรานะคนที่มีหมายเลข3นะครับอยู่ในตำแหน่ง 11 นาฬิกาครับตำแหน่งนี้ก็จะเกิดคู่เลขที่เรียกว่าคู่63นะครับคู่63นี่เองครับก็แปลว่าเป็นคู่เสน่ห์อ่อนกว่าวัยนะครับมันเป็นดาวคู่มิตรกันครับแปลว่าอุปสรรคอันนี้เนี่ยใช้เสน่ห์หรือว่าใช้ความเข้าอกเข้าใจกันเนี่ยจะผ่านไปได้อย่างไม่ยากเลยครับแต่ถ้าเกิดว่ามีเลข7อยู่นะครับก็จะกลายเป็น6กับ7ครับ6เจอ7อันนี้เขาเรียกว่าเคราะห์ซ้ำกรรมซัดเลยนะก็คืออุปสรรคที่ว่าเนี่ยมันจะใหญ่โตแบบชนิดที่ว่าไม่ทันได้ตั้งตัวเลยนะครับมาแบบไม่คาดคิดไม่คาดฝันมาแล้วเนี่ยแก้ยากด้วยแล้วก็จะต้องใช้สติ มากๆเลยนะครับในการที่จะปรับอารมณ์จูนอารมณ์ของเราแล้วก็แก้ไขให้มันผ่านไปได้ด้วยดีนะครับอันนี้ก็ขอให้ทุกคนนะครับไปสังเกตดูว่าเรามีดาวอะไรอยู่ครับดาวดวงต่อไปนะครับก็คือหมายเลข4หรือดาวพุธครับในเดือนนี้เนี่ยย้าย2ครั้งเลยนะครับนี่ก็เป็นการย้ายจากตำแหน่ง 11 นาฬิกานะครับมาเข้าที่ตำแหน่ง 10 นาฬิกาครับส่งผลตั้งแต่วันที่ 26 มิถุนายนไปจนถึงวันที่ 12 กรกฎาคมครับตำแหน่งนี้เป็นตำแหน่งคู่ครองครับโอ้มีดาวมาช่วยแล้วนะครับเลข4เข้าตำแหน่งคู่ครองแบบนี้เนี่ยนะครับก็นอกจากเมื่อกี้นี้เนี่ยจะออกคำสั่งแล้วนะครับตอนนี้เนี่ยอาจจะพูดเยอะพูดมากแทนนะครับหรือว่าบ่นไม่หยุดเลยนะครับแนะนำนะครับก็ไปนะครับ Office Depot นะครับหรือ Office Mate นะครับซื้อสกอตเทปครับปิดปากเลยนะครับ <laughs> รับรองว่าเงียบแน่นอนนะครับพูดเล่นนะครับอย่าไปทำแบบนั้นนะครับ ก็ในเรื่องของงานนะครับคู่เราเนี่ยมีโอกาสที่จะได้เจรจาตกลงนะครับหรือว่ามีโอกาสได้งานใหม่ครับสำหรับคนที่ไม่มีคู่เป็นคนโสดอยู่นะครับหรือว่าเป็นคนที่ไม่ได้โสดไม่หย่าร้างแล้วหรืออยู่คนเดียวแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็ต้องบอกเลยว่ามีโอกาสได้ติดต่อพูดคุยเรื่องงานครับแล้วก็มีโอกาสได้เจอคนถูกใจนะถ้ายังมีความประสงค์นะอยากที่จะเริ่มต้นใหม่อยู่นะครับก็มีโอกาสเจอนะครับ เรามาดูกันสิครับว่าแล้วดาวที่จะช่วยให้มันดีมากขึ้นนะครับก็คือดาวคู่มิตรนั่นเองยังจำได้ไหมครับดาวคู่มิตรของหมายเลข4เนี่ยก็คือหมายเลข2ครับแปลว่า4เจอ2เนี่ยก็การเจรจาการตกลงกันหรือว่าการพูดคุยกันหรือคำพูดที่คู่จะพูดกับเราเนี่ยก็จะเป็นคำพูดที่ไพเราะฟังแล้วลื่นหูครับแต่ถ้าเกิดสมมุติว่าเป็นคู่ศัตรูนะครับก็คือมีเลข8อยู่ครับ4จะมาเจอกับ8นะแบบนี้เนี่ยอาจจะพูดกันไม่ลื่นหูพูดกันแล้วมีการทะเลาะกันได้นะครับหรือว่ามีการเท้าความเอาอดีตมาพูดนะครับทำให้เกิดความรู้สึกไม่สบายอกไม่สบายใจกันนะครับก็ขอให้เข้าใจกันแล้วก็ใจเย็นๆกันสักนิดหนึ่งนะครับดาวดวงสุดท้ายนะครับที่จะส่งผลในเดือนนี้ครับก็คือดาวอังคารหรือหมายเลข3นั่นเองครับจะเข้ามาในตำแหน่ง 12 นาฬิกาครับส่งผลตั้งแต่วันที่ 26 มิถุนายนไปจนถึงวันที่ 9 สิงหาคมเลยนะครับตำแหน่งนี้เนี่ยเป็นตำแหน่งบริวารครับเลข3หรือดาวอังคารเนี่ยจะหมายถึงเรื่องความขยันครับกล้าขยันนะครับลงมือทำนั่นเองนะแปลว่า บริวารของเราเนี่ยครับจะเป็นอย่างที่ผมบอกไปเลยนะครับคือมีความกล้ามากขึ้นมีความขยันมากขึ้นนะครับมีการลงมือทำในเรื่องต่างๆที่คุณมอบหมายอย่างรวดเร็วนะครับมากยิ่งขึ้นนั่นเองครับแล้วก็ถ้าใครมีบุตรหลานนะครับช่วงนี้ก็เอาใจใส่ดูแลบุตรหลานสักนิดหนึ่งนะครับเพราะว่าบางครั้งบางทีเนี่ยอาจจะไปทำอะไรห่ามๆนะโดยที่เราคาดไม่ถึงได้นะครับมาเจาะลึกกันสักนิดนึงครับถ้าเรามีดาวอะไรอยู่ในช่องนี้นะครับจะเกิดอะไรขึ้นครับเวลาดาวอังคารย้ายมานะครับก็ต้องบอกเลยว่าดาวที่ดีที่สุดนะครับที่มาเจอกับดาวอังคารเนี่ยคือหมายเลข6หรือดาวศุกร์ครับก็จะเกิดคู่เลข36นะอันนี้เนี่ยบริวารเนี่ยก็จะ มีความกระตือรือร้นดูมีเสน่ห์ทำอะไรแล้วเนี่ยก็เข้าตากรรมการหรือว่าเข้าตาเรานั่นเองแหละนะครับอันนี้ก็ไม่ต้องห่วงมากครับแต่ว่าถ้าเกิดสมมุติว่าไปเจอคู่ศัตรูนะครับคู่ศัตรูของดาวอังคารเนี่ยก็คือดาวอาทิตย์ครับหรือว่าหมายเลข1นะก็จะเป็น31ครับถ้าเป็น31แบบนี้เนี่ยไม่ดีเลยนะครับฟังแล้วเนี่ย ต้องระมัดระวังนะการทะเลาะกันกับบริวารนะครับหรือว่าบริวารทำเรื่องที่ทำให้เราเนี่ยหงุดหงิดฉุนเฉียวอารมณ์ไม่ดีนะแล้วก็อาจจะมี ปัญหาทะเลาะเบาะแว้งกันได้นะครับอันนี้ก็เป็นตัวอย่างของดาวที่มาเจอกันนะครับสำหรับคู่เลขอื่นๆนะครับที่ผมไม่ได้กล่าวถึงเนี่ยนะครับก็มีความหมายเช่นเดียวกันนะครับซึ่งความหมายทั้งหมดเนี่ยผมใส่เอาไว้แล้วในแอปที่ชื่อว่าซินแสบาร์โค้ดชีวิตครับเพียงแค่คุณ add ไลน์ครับเพิ่มเพื่อนทางไลน์นะ @ซินแส ZINZAE กรอกวันเดือนปีเวลาเกิดจังหวัดที่เกิดแล้วก็ผูกดวงด้วยโค้ดแนะนำ456เท่านี้เองก็จะรู้ทั้งลัคนาราศีรู้ดาวในทั้งแต่ละช่องแต่ละตำแหน่ง นะครับแล้วก็มีความหมายแต่ละดาวแบบเจาะจงละเอียดเฉพาะของคุณเท่านั้นถามว่าละเอียดกว่าช่องที่พูดอยู่นี่ไหมละเอียดกว่าเพราะว่าอันนั้นพูดเฉพาะของคุณเลยคุณอ่านของตัวคุณเองโดยเฉพาะเลยนะครับแล้วก็จะมีระยะเวลาบอกด้วยว่าดาวแต่ละดวงเนี่ยมีระยะเวลาที่จะส่งผลตามคำทำนายหรือบทวิเคราะห์นั้นเนี่ยตั้งแต่เมื่อไหร่จนถึงเมื่อไหร่ นะเพราะฉะนั้นฟังตรงนี้ให้เข้าใจก่อนนะครับแล้วก็ไปเปิดใช้ถ้ายังงงนะครับใน LINE เนี่ยจะมีคลิปวิธีใช้ครับ ขอให้ทุกคนลองกดฟังดูก่อนและฟังแล้วจะเข้าใจแน่นอนนะครับหลายคนเนี่ยที่งงเพราะว่ามันใหม่ไม่เคยเห็นมาก่อน 2. ไม่ได้กดคลิปวิธีใช้ก็งงนะครับ 3. มักจะบอกตัวเองหลอกตัวเองฉันทำไม่ได้ฉันไม่เก่งไอทีฉันดูไม่รู้เรื่องแต่ถามว่าอ่านภาษาไทยออกไหมอ่านออกกันทุกคนนะครับลองอ่านดูสักนิดนึงครับมันไม่ยากหรอกนะครับผมทำมาให้ง่ายและที่สำคัญนะครับผมคิดแทนพวกเราแล้วครับพวกเราไม่ต้องกลัวครับผมไม่ชอบหลอกใครคุณก็ไม่อยากโดนหลอกเพราะฉะนั้นเนี่ยใช้ได้ฟรีเริ่มต้น30วันไม่มีการตัดเงินอัตโนมัติไม่ต้องกังวลไม่ต้องกลัวไปเกินกว่าเหตุเพราะอะไร เพราะว่าไม่มีการกรอกชื่อไม่มีการกรอกเบอร์โทรศัพท์ไม่มีการกรอกอีเมลไม่มีการกรอกบัตรเครดิตไม่มีการกรอกบัตรประชาชนจะไปตัดเงินได้ยังไงครับจินตนาการคุณอาจจะบอกว่าได้แต่ความเป็นจริงมันไม่ได้และความจริงมันมีเพียงหนึ่งเดียวเท่านั้นนะครับซินแสบาร์โค้ดชีวิตใช้ได้สติแชร์ได้สตางค์ครับ
ซินแสบาร์โค้ดชีวิตแอปพลิเคชันที่จะช่วยให้คุณมีสติมากขึ้น ด้วยศาสตร์แห่งดวงดาว บวกกับเลขประจำตัวของแต่ละบุคคล ซึ่งทุกคนจะมีเลขที่ไม่ซ้ำกัน ระบบจะทำการแจ้งเตือนผ่านไลน์บอกเล่าเรื่องราวผ่านบาร์โค้ดชีวิตที่อาจจะเกิดขึ้นในระยะสั้นหรือยาว พร้อมคำแนะนำจากซินแส เพื่อให้คุณสามารถแก้ไข ป้องกัน ตั้งรับ และวางแผนชีวิตได้อย่างมีสติด้วยความไม่ประมาท ซินแสบาร์โค้ดชีวิตเชื่อถือได้หรือไม่ ซินแสบาร์โค้ดชีวิตใช้ข้อมูลทางด้านโหราศาสตร์จากสถิติกว่า 10 ปี เพื่อใช้ในการประมวลผลบาร์โค้ดชีวิตแบบเฉพาะบุคคล เมื่อเกิดปฏิกิริยากับตัวเลขในบาร์โค้ดชีวิตของเรา ซินแสบาร์โค้ดชีวิตจะทำการแจ้งเตือนสิ่งที่เกิดขึ้นกับชีวิตของเรา ซินแสบาร์โค้ดชีวิตปลอดภัยมากน้อยแค่ไหน ปลอดภัย 100% เพราะไม่ต้องกรอกข้อมูลส่วนตัว บัตรประชาชน หรือบัญชีธนาคาร จึงมีความปลอดภัยสูง และมีความเป็นส่วนตัว ขั้นตอนการใช้งาน เพียงแค่เปิดแอปพลิเคชัน Line ไปที่เพิ่มเพื่อน add LINE เมื่อเข้าสู่หน้า Line ซินแสบาร์โค้ดชีวิต แล้วคลิกลงทะเบียนใช้งานครั้งแรก เพื่อทำการสมัครสมาชิก วิธีการสมัครง่ายๆ เมื่อเข้าสู่หน้าสมาชิกแล้ว ให้กรอกข้อมูล วัน เดือน ปีเกิด ที่สำคัญต้องกรอกเวลาเกิดให้ตรง หรือใกล้เคียงมากที่สุด เพื่อให้การคำนวณบาร์โค้ดชีวิตของคุณแม่นยำ หากมีโค้ดเชิญ กรอกโค้ดซินแสที่ได้รับ เพื่อทดลองใช้งานฟรี 30 วัน เพียงเท่านี้คุณก็สามารถใช้งานซินแสบาร์โค้ดชีวิต พร้อมอ่านบทวิเคราะห์ต่างๆ ภายในแอป หลังมีการแจ้งเตือนดาวย้าย แอดเลย เพื่อทดลองใช้งานฟรี 30 วัน ซินแสบาร์โค้ดชีวิตให้คุณมีสติไปกับเรา